สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องที่เคารพนะครับ วันเสาร์ที่ 8 เมษายน 2566 ครับ วันนี้จัดหนักจัดเต็มที่ตลาดวัววังประจบนะครับคอกนี้ของพี่เอื้องครับ โอ้โห กี่ตัวครับพี่วันนี้
37 ตัวค่ะ
ครับมีราคาไหนบ้างชุดนี้
มีตั้งแต่ราคา 26,500 ลงมาค่ะ
ในคอกนี้นะ
ค่ะแล้วก็จะมีคู่โตคู่นะคะโก
ชุดนี้นะ มีโตอยู่หนึ่งคือคู่ไหนครับ
60,000 โมโมค่ะไอตัวนี้ค่ะไอเหลืองกับไอตัวใหญ่ค่ะ
ตัวนี้ นี่นะซ้ายขวาเลยใช่ไหมไม่ใช่
ไม่ใช่ นู่นนะคะไอตัวเหลืองนู่นนะคะ
เดี๋ยวไล่มา
คู่เดียว
ตัวนี้นะครับ 60,000 กว่า
ค่ะ 62,000ต่อได้ค่ะ
62,000 อ๋อ 60,000 ต้น ตัวนี้หนึ่งแล้วนะครับ กับตัวนี้นะใช่ไหมพี่โอ้โหจับคู่กันเลยแข้งขาใหญ่ๆครับ
ค่ะค่ะคู่นี้เลยค่ะ
62,000 ราคาร้องครับ
ค่ะ
มีรถรับจ้างนะครับซื้อได้เลยมีรถรับจ้างนะครับ
ได้อายุดี
ครับวันนี้เรามี ชาวต่างชาติมาช่วยขายอีก2คนนะครับ มาจากประเทศไหนกันไม่รู้นะ นี่ตัวนี้มีขุมนี่เท่าไหร่พี่
ไอตัวนี้20,000ต้นๆนะคะโก
ใส่ขุมไว้ร
<coughs> ค่ะ
อแน่นอน 20,000 เท่าไหร่ครับโอ้โห
ไอตัวนี้อยากจะได้25,000ค่ะ
ครับนี่ดูการยืนครับ
สวย
นี่อนาคตพ่อวัวได้ไหมแบบนี้
แนวได้ ค่ะ ได้ค่ะ
นี่
กล่อมได้เลย
เป็นเลี้ยงกล่อมไว้เลยเป็นพ่อวัวได้เลยครับสีสันสดใส แบบนี้ด้วย
ค่ะ ตัวนี้ 5,500
โอ้โห นี่ 25,500 ครับ พี่น้องอยากได้ชุดไหนแคปไปเลยนะครับแล้วก็โทรหาพี่เอื้องเขานะแบบนี้นะครับพี่
อันนี้6,500ค่ะ
26,500 อันนี้
ค่ะตัวนี้ด้วยค่ะใช่ใช่ชุดมันเลยค่ะ
ครับ ชุด 26,500 ครับ
ค่ะ
<coughs> มาไล่ค่อยๆไล่ดูกันนะครับ โอ้โห พวกหล่อๆครับหล่อจริงครับชุดนี้ครับ มาเลือกมาชมได้เลยนะครับหรือจะโทรหาพี่เอื้องก็ได้นะนี่ก็หล่อครับ นี่ก็ใช้ได้หนังดี
อันนี้5,000กว่าได้
นี่ 25,000 กว่าครับ
ค่ะ
อันนี้นะครับ
ก็ราคา6,000กว่า6,000 กว่า5,000กว่าค่ะ
ครับ ครับผม
คุยกันได้ค่ะ
คุยกันได้ต่อรองได้ชอบชุดไหนตัวไหนมาเลยครับ มาหากันได้เลย หรือจะให้พี่เอื้องส่งรูปส่งไลน์ให้ดูก็ได้นะครับ Hello where you come from Yes oh yes จัง <laughs> มาข้ามฝั่งครับ เอาแบบนี้เท่าไหร่พี่
อันนี้ค่ะ
เนี่ย
ไอตัวนี้24,500ค่ะ
ครบผมโอ้โห
สวยสวยตัวเนี้ย หัวโล้น
นี่หัวโล้นนะครับ
โล้นธรรมชาติเลยค่ะ
โล้นธรรมชาติ
แดงเข้ม
ไม่ได้ทำเขา ไล่หน่อยครับ นี่ครับมันวับเลยผิวเงาวับ สะท้อนแสงดีเหลือเกิน
แดงธรรมชาติ
นี่ครับ ตัวนี้ก็น่าสนใจนะครับตัวนี้น่าสนใจนะครับ
คือลบงอดิ
โอ้โห นี่ครับ 20,000 เท่าไหร่นะพี่นะ
24,500 ค่ะ
โอ้โหราคาร้องครับต่อรองได้มาข้ามฝั่งมาอีกข้อหนึ่งครับ
ชุดนี้ก็จะเป็น123,000 กว่า 4,000 กว่าค่ะโก
ครับไม่เกิน 5,000
ค่ะแล้วก็มีหมื่นกว่าคู่นึงค่ะ
หมื่นกว่าก็มีขอดูหมื่นกว่าเลย
35,000คู่นึงไอตัวรูดหัวโล้นนะคะ
ตัวนี้
ค่ะกับไอแดงนู่นค่ะนู่นค่ะโก ไอตัวเหลืองน้อย
ครับครับรอสักครู่โอ้ตัวนี้หัวโล้นสวยจังครับตัวนี้เท่าไหร่พี่
มีคู่นึง ไหนคะตอนนี้
นี่
24,500 ค่ะ
4,500 ครับ โอ้โหหัวโล้นทั้งนั้นเลย
ค่ะ
เดี๋ยวแป๊บนึงครับแป๊บนึงรอ อ้าวชุดนี้ก็น่าสนใจนะครับไม่เกิน 25,000 ครับ ราคาร้องนะครับ
23,000 กว่าก็มีโก
ราคาร้องนะครับ
ค่ะ
ต่อรองกันได้
ชุดนี้มี17ตัวรวมคู่เล็ก
เดี๋ยวขอดูคู่เล็กแป๊บนึงครับ
หน่วยใหญ่คู่เล็กมาเนาะไอ้คู่หลุดอ่ะ คู่นึง หลุดติดเล่หน่อย
มันคุ้นครับมันไม่ยอมหนีเรา
ฟิวถอยลงมา
<coughs> เดี๋ยวนะครับเดี๋ยวนะครับ
ตาเต็มมา
มารอแป๊บนึง ชุดนี้ 20,000 กลางๆครับไม่เกิน
ลายใหญ่มา
25,000 นะครับราคาร้องอยู่ เราขอดูคู่เล็กครับ
สวยตัวนี้ค่ะ
มา
ตัวนี้เวลาใหญ่อีก ตัวเหลืองนะโก
ตัวนี้นะครับ
ค่ะ ใหญ่ไปดิ
บางทีมันอาจจะย้อนแสงเนาะพี่น้องเนาะ เรายังหาไม่เจอ <laughs> ตัวไหนตัวนี้ไหม
ปอ จ้ะตัวนั้นแหละค่ะ
หมื่นเท่าไหร่นะพี่
คู่นี้เอา 35,000ร้องอยู่
35,000 นะครับนี่ดำๆหัวโล้นนี่โล้นทั้งคู่
ค่ะ
มา
35,000
ครับกับตัวนี้นะครับ
ค่ะ
กับตัวนี้นะครับ 35,000 ครับ2ตัวครับซ้าย ขวาตัวนี้ครับ 35,000 ครับซ้ายขวาย้ำกันอีกทีนะครับนี่ และแบบนี้ประมาณเท่าไหร่ครับ
3,000 กว่ามี 4,000 กว่าค่ะโกอันนี้ 4,000 กว่า
ครับ
ราคาต่อได้
24,000 กว่าครับ อาจจะไม่ทั่วไม่ถึงนะครับมันไม่กลัวเราเลยแต่ไล่ก็ไล่กันไม่ค่อยได้นะครับใครสนใจก็มาดูนะครับ
นี่หนูปล่อยค่ะ
ก็ของพี่เอื้องวัวหล่อครับเบอร์โทรครับ
089-702-0937 ค่ะ
ครับผมโทรสอบถามกันได้เลยนะครับให้ส่งรูปทางไลน์ทางเฟซได้นะครับ
ไป
ครับ ของลุงทันบวบมีครับผมมาแล้วลุงทันมาแล้ววันนี้
1 2 3 4 5 6 7 8ตัวเนี่ย
เท่าไหร่ครับ
จะเอาตัวละไอ้เนี่ยเอา16,000ละ
16,000 8 ตัว
16,000ละ8ตัว
ครับผม
ไอ้นี่เอา 7,500 เลขตัวแพงกันหน่อย
ไอเล่แผงก็เขาน้อย ครับ นี่เป็นบามันนะพี่น้องนะ
มัน มี มีเลขไอ้ตัวนี้ถือแผงน้อย
เห็น อ๋อมีตัวใหญ่ตัวนึงเนาะ
ถ้าอยากขยายกระถางนี้ไปก็ราคาเดียวกันเลย 16,000
ตัวใหญ่ก็ไอตัวใหญ่ก็เข้าชุดก็พวกเล็กไปเป็นราคาเดียวกันไป
เขาชุดเลย ราคาเดียวกันเลย
16,000ราคาร้อง ตัวนี้ใหญ่สุด
ได้ชุดตัวเนี้ย
ถ้าตัวนี้ตัวเดียวละ
ตัวนี้มันซื้อตัวเดียวเนี่ย
ถ้าตัวนี้ตัวเดียวเท่าไหร่
ตัวนี้ตัวเดียวก็จะเอาว่าจะเอา8,000นะ
18,000ครับผม ถ้าตัวเดียวนะครับแต่ถ้าเข้าชุดไอ้พวกนี้ด้วยเนี่ย
มาเข้าอย่างนี้มันตัว
ตัดราคามาได้ 16,000
ถ้า ราคาไร 6,000
แต่ตัวนี้ก็โตชัดเจนครับโตกว่าเพื่อนชัดเจนเลย
โอ้ยมันโตเขา ก็ซื้อมาแล้วหักเขาน้อย
ครับผมพอซื้อแยกมาอันนี้ 7,500 เนาะ
7,500ตัวเล่น่ะตัวเล่ 7,500น่ะนี่แหละแต่มีตัวเดียว
17,500นะชาโรเล่ตัวผู้ 17,500 หัวโล้น1ตัว
ตัวเดียวไม่มีคู่ตัวเนี้ย
ครับไม่มีคู่ครับตัวเดียวครับเปล่าๆไปเลย
มัน 7,500
ข้ามไปคอกนู้นครับ
ข้ามคอกนู่นคอกนู่นมันจะเอามันมีสองตัวได้เล่ตัวใหญ่ขูนึงมันขูมัดอะ
ครับนี่ไปดูชาโรเล่อีก1คู่
ตัวเล่ขูนู่นมัดไว้ขู โคเข้าไปก่อนผม
ครับ มาไล่มาดู
ที่นั่นจะเอา ถ้ายกมันมี9ตัวเหมือนกันนะ ถ้ายกเจ้าตัวละ8,000นะ
9ตัว 18,000 ราคาร้องอยู่
นี่กว่า ราคาลองใกล้ๆเลยนี่ลองมินๆนะ
ครับราคาร้องครับ
<laughs> มันจะได้ขายกันหมด มันตือกว่า2ตัว3 ตัว
ครับ
ตือกว่า นี่ลองตัว8,000 ยกนะจะลงน้อยจ้าเลยนะ
18,000ครับ <laughs> ลงน้อยต่อรอง
เพราะมันตือตัว8 ขวามี
ได้ใกล้ๆร้องใกล้ๆไม่ร้องไกล
ใกล้
นี่นะครับกี่ตัวนะ9ตัวเนาะ
9 ตัว
18,000 แล้วก็
ไอ้คูเล่นี่จะเอา
คู่ชาวเล่นี้
48,500เนี่ยคนเนี้ย
ครับผม ตัวที่ 1ตัวที่ 2 ครับ
ตัวนี้มันจะอ่อนน้อยใช่ตัวแก่เนี่ย
ตัวนี้แก่กว่าเนาะ
เอ้านุ่งแก่กว่า
นี่แก่กว่าโตกว่าน้อย
โตก็น้อย
อันนี้อ่อนกว่าน้อย
งอมันบนบ้านเนาะมัน
48,500 ราคาร้อง
ไม่ทันกันดิ
2ตัวนะครับ2 ตัว
สองตัว ดีนะ
2ตัว
เลยบ้องดีแค่นี้
เรื่องดีสะดือดีครับจะเป็นเล่มั่นเนาะ
เลยแม้เป็นประมาณนั้น
อ๋อแม่ประมาณเนี้ย
แม้ว่ามันเขาผสมลูกผสม
นี่รู้เลย
พอมันผสมน้ำเชื้อ
อ๋อมาจากแถวบ้านลุงทันใช่ไหมเนี่ย
นี่งัวบนบ้านนะ
อ๋อครับผมลุงทันรู้เลย นี่ครับ
บ้านเดียวกัน
แม่บามันพ่อเล่ก็จะเป็นแบบนี้นะครับ
นี่ แบบนี้มัน
40,000เท่าไหร่
8,500
48,500ราคาร้องคู่เล่ครับพิเศษพิเศษน่าสนใจมาสนใจมาดูนะครับข้อของลุงทันครับผม
ราคาลองไม่ต้องไปลองไกลอ่ะ ตัวนี้ดีตัวนี้ยาวตัว
ครับ
ไปตัวนี้เนี่ยมา
ครับซื้อแล้วออกได้เลยนะครับ
ซื้อออกได้เลยมาเลย
คุณทั้งแม่ทั้งลูกเลยนะ
ชุดนี้เป็น คู่แม่ลูกครับ ของทีมงานม่วงครับอันนี้ลูกตัวเมีย
ครับ
แม่ลูกตัวที่เท่าไหร่อาร์ต
ลูกตัวที่สอง
ครับผม นี่ลูกตัวเมียนะพี่น้องนะ
ลูกตัวเมียตัวที่สอง
กินนมอยู่เนี่ย อันนี้เป็นลูกตัว
ลูกตัวผู้
ผู้ลูกตัวที่เท่าไหร่
ลูกตัวผู้ประมาณตัวที่สาม ลูกตัวผู้สีแดง
ครับผม ลองราคาไว้ที่
สองแม่ร้อง70,000
ลอง70,000 บาท
ถ้าแม่เดียวเลือกเอาแม่ละ37,000ราคาร้อง
ยกได้แยกได้ครับ4 ตัว 70,000ครับราคาร้องยก
ราคาร้องต่อได้ด้วย
ราคาต่อได้
ครับ
แม่มีตำหนิอะไรไหมเอ่ย
ใหญ่เกินหรือมั้ง
ใหญ่เกินผอมไปหน่อยนี่ไปฉีดถ่ายพยาธิบำรุงเนาะพี่น้องเนาะไป
เมตร 40เลยงวนะ
เมตร 40ขึ้นครับ โยงๆยาวๆใหญ่ๆครับลูกกินนมดี แข็งแกร่งดีครับ นี่ครับ 70,000 บาทถ้วน ราคาร้องอยู่4 ตัว
ราคาร้อง 70,000 4 ตัวครับ
4 ตัวครับถ้า2 ตัว
ถ้าเลือกเอาแม่เดียว37,000ราคาร้องเหมือนกัน
ต่อรองกันได้
ต่อได้
ชุดนี้ ไปยังขายแล้ว
ชุดนี้ ยังอะ
ยังไม่ตกลงไง
ยังไม่ตกลงอะ เขาให้ตัวละ16,000
เขา
5 ตัวจะเอาตัวละ16,500อะ
เก่งเงินกัน 2,500 บาทครับ นี่นะครับ
ตอนนี้เป็นรอง10
เนี่ยน่าจะยอม เนี่ย 16,000อะพี่เขาให้ 16,000อะครับดูวัวครับ เขาให้ 16,000 ครับ <laughs>
ตัวนี้ซื้อ20,000ก็ 16,000กับเขา
ก็ไป 16,000 กับเขา
พวกนี้ก็ซื้อ 16,500 16,500เนี่ยดูสิ
ขาดทุนแน่นอน นี่ครับดูราคาวัววันนี้นะครับสถานการณ์ลูกเลี้ยงนะตอนนี้ ถูกๆแบบนี้ครับผม สนใจก็มาดูนะครับ
นี่เลยชุดนี้น่าเลี้ยงเนี่ย
ทีมงานม่วงนี่ มาดูคู่แม่ลูกของลุงอวดครับ
เร็ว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 โชว์หน่อย
โชว์หน่อยครับ
ครับลูก
อันนี้แม่นี้ ลูกตัวไหนครับ
ลูกตัวเมียนี่นี่แน่
ลูกตัวเมียสีขาว เท่าไรครับ
ลอง34,500ต่อได้จ้ะ
ครับผม แล้วอันนี้ลูกแม่มันตัวไหน
หยุด หยุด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 จน
โอ้ใจเย็น
กระจายกระจายกระจาย
แม่ตัวเหลืองนี่ใช่ไหมครับ
แม่ตัวเหลืองลูกเหลือง งวดตัวนี้
ลูกตัวนี้ใช่ไหม
จ้าจากนี้ตัวนี้ตัวนี้
รอแป๊บหนึ่งครับรอแป๊บหนึ่งรอลุงอวดไล่ให้มาดูแป๊บหนึ่งครับ
หยุด
นี่ลูกมัน
จ้า
ลูกตัวผู้นะครับแม่เหลืองใช่ไหมครับ
จ้าลูกตัวผู้นี้
เท่าไรครับ
36,500
ครับ แล้วแม่เขียวเนี่ย
แม่เขียวนี่ 37,500ลูกแดง
ครับลูกตัวผู้สีแดงนี้นะครับ 37,500
จ้า แม่นี้ลูกแดงนี้ก็34,500
ครับ ครับลูกตัวผู้สีแดง
มาต่อ จ้าต่อกันได้จ้า
ต่อรองได้
คู่นี้ 33,500 ลูกตัวผู้
ครับลูกตัวผู้ลายเลยนะ อันนี้
อันนี้ 36,000
โอ้โห นี่ กินนมสวยๆเลยครับ 36,000ครับ
นะ
ลูกตัวผู้หัวโล้นซะด้วย
มีนางพี่มันอีกตัวนึงเนี่ยตัวเนี้ยตัวนาง
ครับ อ๋อเป็นพี่
มี
กันเลย
มีพี่มันตัวฟักเนาะ
แม่มีพี่มีน้องอันนั้นเป็นนางใช่ไหมครับสีแดงนั่นน่ะ
ตัวนั้นเป็นนาง15,000
15,000นะครับในตัวนู้นตัวนางสาวนู่นนะครับเรามองไม่เห็นนะประมาณนี้นะครับ
จ้า จ้า
วัวน่าเลี้ยงครับ สนใจก็มาดูได้ในตลาดนะครับ
จ้า
นี่ลุงอวดอยู่ตลอดเลยสนใจมาต่อรองกันได้ครับ
มาเลยมาต่อได้
นี่คู่แม่ลูกสวยๆครับผมแล้วก็วัวบามั่นสวยๆมีเยอะ
โน นถูกมากเลยนะแม่โนนถูกเยอะ
มีหลายคู่ จับคู่ให้ท่านแล้วสนใจมาเลือกดูได้เลยครับ
นั่นคู่เหลือง
นี่นะคู่กันนะ ครับ
นี่ลูกตัวเมียนะ